เรื่องของที่สุดของอู่ซูเปอร์ละลายซับ
อ่า
8.906 วินาที
หก มาแน่ครับเฮงสุพรรณบุรีครับ8 วิหรือไม่รอเสียงตบมือได้เลย ทลายกำแพงตัวเองครับ
ครับ
ที่เราจะพาเครื่องยนต์สูบนอนที่เป็นเครื่องยนต์หน้าบ้านที่เป็นงานถนัดของเราเนี่ย
ครับ
อยู่ บนตารางของการ
ครับ
record เหมือนจะแรงง่าย แต่ก็ไม่ง่าย
ไม่ง่าย
มันมี detail ครับ
ก็เรียกว่าได้ตอกสถิติ
ครับ
ลงบันทึกไว้เรียบร้อยแล้วในรายการรีวิว
กูบอสกูจะทำให้เด็กมันดูเจ็บกูบอสกูจะทำให้พวกมึงดูเจ็บกูบอสกูแม่งโหดแม่งทุกอนูใครๆก็ต้องเรียกว่าลูกพี่แม่งทุกอนูเจ็บกูบอสกูจะทำให้เด็กมันดูเจ็บกูบอสกูจะทำ
สวัสดีครับ สวัสดีครับนายเฮงครับ
สวัสดีครับลูกเว้ย
รถนายเฮงเป็นไรฮะ <laughs> ก็สำหรับวันนี้นะครับ เอาเรียกว่าเป็นเทปพิเศษ EP พิเศษแล้วกัน
ได้เวลาพิเศษด้วย
เวลาพิเศษด้วย เพราะว่าจริงๆแล้ว บังเอิญความบังเอิญทำให้มีเทปนี้ขึ้นมา
ใช่
ไม่ได้เรียกว่า
ไม่ได้เตรียมตัวปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
เพราะว่าวันนั้นเนี่ยเราเตรียมตัวจะถ่ายก่อนแข่งขัน
โอ้โหเดินโม้อยู่
เรียกว่างานก็เยอะนะการแข่งขันเนี่ยเราเข้าใจอยู่แล้วว่า วันนั้นเนี่ยต้องยุ่ง
มันแข่งต่อด้วยผมไปบิด NMAX กันมาแล้วกรรมการเรียกด้วยรถไม่ติดด้วยโอ้ย
หลายอาการ
หลายอาการครับ
ซึ่งวันนี้เราก็จะมาคุยกันในเรื่องของที่สุดของอู่ซูเปอร์ละลายซับ
อ่า
8.906 วินาที
หก ถือว่า
ครบถ้วน
mission complete ครับ
ครับ
ถือว่า เรียกว่าเป็นการทำงานต่อจากวีรามสิ้นปีเนาะที่เราเก็บรายละเอียดมาแล้วก็ ทลายกำแพงตัวเองครับ
ครับ
ที่เราจะพาเครื่องยนต์สูบนอนที่เป็นเครื่องยนต์หน้าบ้านที่เป็นงานถนัดของเราเนี่ย
ครับ
พาจะเรียกว่า อยู่ บนตารางของการ
ครับ
record สถิติเวลา
เรียกว่าเป็นรุ่นระดับประเทศ
ใช่
ระดับอาเซียนเลยที่มีการแข่งในรถสูบเดียวที่เป็น production รถตลาดเลย
เป็นรถตลาดใช่ใช่
แล้วก็เป็นในบล็อกเครื่องเล็กด้วยบล็อกเครื่อง 125 เลยครับ
125หลายๆคนเดี๋ยววันหลังผมจะพาให้ลุงมาเจาะลึกว่า
ครับ
อะไรน้องๆมาถามว่าอะไรที่มันเหลือเป็นเวฟบ้างจริงๆแล้ว pattern เครื่องยนต์เวฟเนี่ย
จริงๆเนี่ยเรามีถ่ายไป EP ก่อนหน้าก่อนแข่งแล้ว
ใช่
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยมีเป้าของปีนี้ที่นายเฮงวางไว้
ใช่
ก็คือ
8.6
8.6 เพราะว่าตอนซ้อมเนี่ยซ้อมไว้ต่อ 88 ตอนแข่งเนี่ยก็เบียดนะแต่ว่ามันมีรายละเอียดในเรื่องของการแข่งวันนั้น
88 เดียว ใช่ครับ
ระหว่างรถ2คันนี้
ใช่
ซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่าให้ฟังกัน
คือจริงๆแล้วรถที่ทำการ test run 8.8 แล้วก็ พัฒนามันขึ้นมาก็คือรถคันนี้
คันนี้
คือจะด้วยการแข่งขันครับรถน่ะที่มันมีความเร็วประมาณนี้มันก็มีแรงมาแรงบิด เทียบกับน้ำหนักเนี่ยแทบจะสูสีกันอยู่แล้ว
ครับ
แล้วก็มันก็มีความผิดพลาดระหว่างเรื่องของอากาศแท็กมันก็เลย จะเรียกว่าไงอ่ะ
ทำให้มันไม่ได้เป้า
เกิดปัญหาใช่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 
โอเคครับตอนนี้นะครับผมวันนี้ผมได้บล็อกโอซุกะตัวใหม่มาเว้ยคนดูบอกเลยนะครับผมว่าตัวเนี้ยแรงบิดเพิ่มขึ้นถึง620 นิวตันเลยนะเว้ย และยิ่งไปกว่านั้นอีกนะเว้ยทุกคนบอกเลยว่าแบตอึดทนนานแล้วสามารถใช้กับอุปกรณ์อื่นๆได้ของโอซุกะเลยนะครับทุกคนนี่อุ้ยแต่ตัวใหม่บอกเลยครับผมว่าดีไซน์ของเขาดูแบบมันเบากว่าเดิมจริงเว้ย เบากว่าเดิมจริง บางคนบอกว่าเฮ้ยไอ้เหี้ยมึงไม่ใส่แบตมึงจะบอกได้ไงว่าเบากว่าเดิมนี่ไงเดี๋ยวมาดูกันดู น้ำหนัก เบากว่าเดิมจริงนะแล้วดูดิความแรงของมัน อุ้ย อุ้ยเย็ดแค่ มาแรงขึ้นจริงนะสำหรับใครที่สนใจนะครับผมอยากจะจัดสำหรับเจ้าโอซุกะตัวใหม่ตัวนี้นะครับผมก็ติดต่อไปที่เพจโอซุกะไทยแลนด์ได้เลยนะครับผมหรือว่าคลิกลิงก์ด้านล่างเดี๋ยวเขาจะปักหมุดไว้ให้ก็ไปสั่งซื้อกันได้นะครับโอซุกะไทยแลนด์
แต่สิ่งที่เราทำให้เห็นก็คือเรื่องของมาตรฐานในการ develop หรือการสร้างเครื่องยนต์ครับที่มีข้อมูลตัวเลข
ครับ
มันจะสามารถทำเครื่องยนต์ที่ได้ pattern ใกล้เคียงกันหรือพัฒนาให้ต่อยอดได้ก็คือเป็นคันนี้ ซึ่ง
แล้วคันนี้เป็นต้นแบบ
เป็นต้นแบบครับ
ว่าคันนี้ก็คือคันที่ถ่ายและพัฒนาต่อมา
ใช่ใช่ครับ
ฉะนั้นไอ้คันนี้คือคันที่วิ่ง 8.8 แต่คันนู้นคือวัน
8.8 คือวันแข่งใช่
แข่ง คือ 8.906
ใช่
ซึ่งก็มีรายละเอียดอีก
คือรถคันนี้ไม่ได้ซ้อมเลย
ครับ
เก็บช่วงรถมาวันเดียวแล้วก็ กลับมาตั้งเรื่องล้อเรื่องยางเรื่องระยะโช้ค
ครับ
แต่ไม่มีเวลาเลย
อือฮึ
แต่เครื่องยนต์มันถูกออกแบบมาให้ใกล้เคียงกันแล้วก็ มีโอกาสที่จะทำงานซ้ำได้ในหลายๆราย
ครับ
แล้วก็ จังหวะว่า ด้วยพื้นแท็ก มันเอื้ออำนวยกับรถที่มีแรงม้าด้อยกว่า
อ้าว นี่กำลังจะพูดว่าคันนั้นเนี่ยแรงน้อยกว่าคันนี้
ถ้าเรื่องของเวลาไม่รู้เพราะว่ามันมีองค์ประกอบและตัวแปรหลายๆอย่างแต่ด้วยบล็อกเครื่องยนต์น่ะ
ครับ
อันนี้มีแรงม้าด้อยกว่า
อ๋อก็คือมีแรงมาน้อยกว่าคันนี้
ใช่ใช่
ซึ่งเป็นคันต้นแบบ
ต้นแบบเพราะว่าด้วยวัสดุ ด้วยเวลา เราสามารถทำให้มันใกล้เคียงกันได้ในเรื่องของแรงม้าแต่เรื่องความทนทานครับมันก็ต้องมีรายละเอียด
ครับ อืม
ในเรื่องของเชื้อเพลิงตัวแปรมันเยอะลุงรถรุ่นนี้
ครับ
เหมือนจะแรงง่ายแต่ก็ไม่ง่าย
ไม่ง่าย
มันมี detail ครับ
เพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยเอา ง่ายๆตั้งแต่เรียกว่าตอนเข้ากิจ parc fermé สตาร์ทเครื่องกันนะโอ้โหถ้าใครได้ดูการแข่งขันไลฟ์สดวันนั้นเนี่ยลุ้นกันแล้วว่า
ใคร
run แรกนี่โดนพี่ปาล์มตัดกัน
ใช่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 
ทุกคนเลยเพราะว่ากว่าจะเรียกว่าติดเครื่องได้กว่าจะ warm เครื่องนะ
มันจริงๆแล้วรถรุ่นเนี้ย ถ้าในการแข่งขัน ถ้าเราบอกได้เนาะ
ครับ
มันคือ ควรจะมีเวลาให้ที่มันชัดเจนเลยว่าทีม develop หรือทีมแข่งทุกทีมเนี่ย
ครับ
เขาจะได้มีเวลาในการ
เตรียมตัว
เซตรถใช่รถพวกนี้ครับคือมันมีความผิดพลาดผมอาจจะมาคนขึ้นมาเล่นใหม่นะแต่ก่อนหน้านี้ที่เป็นรถคาบูเราก็เล่นอยู่คือ รายละเอียดในแต่ละ run นะครับมันแลกกับถ้าไม่พร้อมไม่ดีนะมีโอกาสเสียหนึ่ง run
ครับ
และการที่รถวิ่งหนึ่ง run เนี่ยมันค่อนข้างที่จะใช้เชื้อเพลิงแล้วก็ความเสียหายเยอะ
ทรัพยากรสูง
ใช่ใช่
ติดเครื่องหน้าเส้นนี้ก็มีไปแล้วพัน
ใช่ครับรถวิ่งหนึ่ง run นะน้ำมันพันนะไม่ได้แบบตลกนะคือไปกลับเนี่ย
ครับ ใช่
มีแน่นอน
ครับแสดงว่าคันนี้ก็คือ มี แนวโน้มตั้งแต่ตอนอยู่บ้านตั้งแต่เตรียมตัวก็คือเรียกว่ามีทรงดีกว่า
ครับ ตรงดีกว่า
แต่ว่าวันนั้นที่สามารถทำสถิติได้ก็คือคันนี้
คันนี้
ก็คือ 8.906 แสดงว่าถ้าคันนี้วิ่งวันนั้นนายเฮงคิดว่า
906
มี88นะ8เท่าไหร่อะ
88นะ88
8 8 8อยู่แล้วอ่ะ
จากที่เขา record อยู่แล้วแต่จะดีกว่านั้นหรือเปล่าอันนี้ต้องดูกัน หน้างานเพราะว่า จังหวะที่อาร์มระยองยกเร่ง มันหลัง200ประมาณไม่เกิน300เมตร
ซึ่งวันนั้นเกิดอะไรต้องเพราะว่าคนที่ดูไลฟ์สดหรือคนที่เพิ่งเข้ามาดูวิดีโอเนี่ยจะได้รู้ว่าจริงๆคันนี้เป็นอะไรพังเหรอระเบิดเหรอการขาดเหรออะไรเงี้ย
run แรกหลัง250เมตรไปแล้วเนี่ย
ครับ
ยางแตก
ยางแตกเตะอาร์มเรายองเตะเกียร์สี่ยัง
ซึ่งผมบอกได้เลยว่า เตะแล้ว
เตะเรียบร้อยแล้วด้วย
เกียร์สี่กำลังติดเลยปื้อ ทุกคนเราเองเราอยู่ท้ายเส้นเราคิดว่า ขาด
ขาดแน่นอน
แต่จริงๆแล้วอ่ะพอยางมันไม่มีลมอะครับ
ครับ
ยางนอกกับยางในมันไม่เป็นด้วยกัน
มันก็ฟรี
ใช่ใช่ใช่
ซึ่งเครื่องยนต์ไม่ได้เสียหายอะไร
ไม่ใช่ก็วิ่ง run สองได้แต่วิ่ง run สองลื่น ด้วยนะครับ การแข่งขันนะกับเครื่องยนต์ประมาณเนี้ยมันพร้อมที่จะมีความผิดพลาดเสมอ
ครับ
และยิ่ง พื้น track ที่มีอากาศชื้น มันก็ ค่อนข้าง
เรียกว่ามีปัจจัยที่ทำให้เกิดความเสี่ยงได้หลายๆเรื่องเลย
ใช่ใช่ใช่ อุปสรรคเยอะพอสมควรครับแต่ว่า รอดไปได้
<laughs> ก็แสดงว่าตอนนี้ ก็เรียกว่าได้ตอกสถิติ
ครับ
ลงบันทึกไว้เรียบร้อยแล้วในรายการ ATO ซึ่งก็ยังมี mission ต่อไปอีกที่จะทำ
ก็จะพัฒนาต่อไปครับให้ตามเป้าใช่เพราะว่ามันยังมีหลายหลายเรื่องที่
เป้าหมายก็คือ 8.6 อยากทำ
ให้เราพัฒนาใช่
แต่ว่าตอนนี้เหมือนที่ถ้าใครเคยดูวิดีโอก่อนหน้าเนี่ยจะรู้ว่าคือเราเรียกว่าเป็นสารตั้งต้นไป
ครับ
จากที่เคยทำสถิติตอนซ้อมไว้แล้วก็พยายามจะทำสถิตินั้นให้ยืนให้ได้
ใช่
แล้วก็เกิดเป็นคันที่2ที่พัฒนาเครื่องยนต์และตัวถังออกมา
ใช่ ใช่
ครับกว่าจะมาถึงจุดนี้ได้เนี่ยนายเฮง
ครับ
คุยถึงเพื่อนร่วมทางสักหน่อยดีกว่า
จริงๆแล้ว ทุกความสำเร็จมันจะมีเพื่อนร่วมทางเสมอ
ครับ
สำหรับผมเอง ผมก็มีเพื่อนร่วมทางเยอะมากตั้งแต่คนที่ develop body ด้วยกัน
ครับ
เราพูดกันแบบนี้เลย body ช่วงรถทีมงานทุกคนที่อดหลับอดนอน แม้ไปกระทั่ง ไปถึง
ตามแข่ง
คนทำ part
นะฮะ
ต่างๆเช่นการทำอุปกรณ์เนี่ยมันก็ เขาเหวี่ยงแบบนี้แบบนั้นคือขอบคุณโรงกลึงที่คอย support เราที่อยู่ใน list รายการทุกๆท่าน
เดี๋ยวเราขึ้นให้ดู
และ ทีมแข่งขันนะครับอย่างเพื่อนร่วมทางเนี่ยถ้าเรื่องน้ำมัน คนที่แนะนำแล้วก็จอยกับเราเนี่ย ตั้งแต่เรื่องไนโตรผมเป็นคนต้องเข้าใจว่าผมอะ เล่นน้ำมันปั๊ม
เล่นน้ำมันในโตหลังสุดเลยว่าง่ายๆอ่ะ
ใช่ใช่ ก็จะมีPNW กับ SMK ที่คอย จอยเรื่องน้ำมันว่า แบบนี้นะแบบนี้นะคือ
เรียกว่าแนะนำกันให้ข้อมูลกัน
ใช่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 ผมรู้สึกว่าผมโชคดีนะแล้วก็ขอบคุณ FC ทุกท่านที่คอยดูแลเราแล้วก็สนับสนุนเราระหว่างทางเสมอมาครับทุกความสำเร็จมีเพื่อนร่วมทางเสมอครับ
ก็ วันนี้เราจะสัมภาษณ์ประมาณนี้ก่อนเพราะอย่างที่นายเฮงบอกว่าเดี๋ยวเราค่อยมาเจาะกันอีกทีหนึ่งก็เดี๋ยวไปชมบันทึกการแข่งขันวันนั้นว่า
ประมาณนี้
8.906 เกิดขึ้นได้ยังไง
ได้เชิญรับชม
Let's go.
เอาละครับท่านผู้ชมครับ มาดูไปพร้อมๆกันครับในเที่ยวนี้ครับ เอาละครับจับตาดูดีๆครับอีกหนึ่งคันครับ โอ้โห ถ้าสมบูรณ์ไม่มีอะไร พอแล้วภูวนัทถอยมาเลย ครับ เอาละฮะถ้าในทางไปแบบปกติเรียบร้อยตามเกียร์ บอกเลยว่าได้ลุ้นครับ วัยรุ่นไฟเหลืองครับช่างเฮงสุพรรณบุรี กิโลเมตรที่8ครับลุงกำนัน ท่อสูตร H2 วงล้อเอสตอง ขับขี่โดยอาร์มระยองครับภูวนัทชับบุไร นี่คือเครื่องยนต์คันเครื่องจากบอดี้เวฟ125มาดูครับคันนี้ครับอาร์มระยองเฮงสุพรรณบุรี มาแน่ครับเอกสุพรรณบุรีครับ8วิหรือไม่รอเสียงตบมือได้เลยรอเสียงตบมือได้เลย8วิแน่นอน8หรือไม่ 8.906 ครับตบมือ นี่คือรถที่เร็วที่สุดในประเทศไทยครับขอบคุณลุงกำนันด้วยฮะมาแล้ว
ทุกสนามไม่ต้องถาม We'll kill this shit อย่ามาย้ำหนึ่งในสาม We'll kill this shit King Brad We'll kill this shit King Brad We'll kill this shit.